Melon. สับปะรด Pineapple.
มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ เติมหน้าต่างนิด ระบายสีอีกหน่อย บ้านของกุ๋งกิ๋งก็สวยแล้วล่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กุ๋งกิ๋งกำลังวาดรูปบ้านอยู่ค่ะ บ้านของกุ๋งกิ๋งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีหน้าต่างทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสหลายบาน มีประตูใหญ่ และมีต้นไม้ดอกไม้อยู่รอบบ้านเลย คุณแม่เคยบอกว่า การได้วาดรูปที่เราชอบ เป็นการฝึกทักษะการคิดสร้างสรรค์ทำให้เรามีจินตนาการ มีสมาธิ และมีความสุข ถ้ากุ๋งกิ๋งวาดรูปเสร็จแล้ว จะขอให้คุณพ่อเอาไปใส่กรอบสวยๆติดที่ห้องนั่งเล่นด้วย วันนี้รายการนิทานสนุกของกุ๋งกิ๋ง มีนิทานน่ารักน่ารักเกี่ยวกับรูปทรงต่างๆ ทั้งวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมมาฝาก เรื่องราวของเต่าต้วมเตี้ยม ที่จู่ๆก็เกิดมีกังหันงอกขึ้นมาบนกระดอง เพื่อนๆจึงพากันไปนั่งบนหลังเต่า แล้วท่องเที่ยวไปบนฟ้า จึงได้เห็นสิ่งของมากมายที่มีรูปทรงแตกต่างกัน เราไปดูนิทานเรื่อง แตะ เตาะ เหาะ เหอะ พร้อมกันนะคะ
แตะ เตาะ เหาะ เหอะ เรื่อง ตุ๊บปอง ภาพ เปรมา จาตุกัญญาประทีป ตอเต่าต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม หน้าตาเจี๋ยมเจียมเต๊าะแต๊ะเต๊าะแต๊ะ กระดองกลางหลังลายลาย มีปุ่มใหญ่ๆ มีไฟแชะแชะ กรุ๋งกริ๋งโกรงเกร็งโกรงเกร็ง ทันใดนั้นเองปุ่มเป่งบานแบะ กังหันหมุนติ้วติ้วติ้ว ตอเต่าบินฉิว ไม่เต๊าะไม่แต๊ะ เพื่อนเพื่อนโบกมือไหวไหว ดีอกดีใจโบ๊งเบ๊งเบ๊าะแบ๊ะ ตอเต่ายืนตรงนิ่งนิ่ง เพื่อนพากันวิ่งไปเกาะไปแกะ ค่อยๆบินสูงสูงขึ้น ลอยตัวจากพื้นสนุกจริงแฮะ บนฟ้ามองมาข้างล่าง อู้หูสูงจัง จุ๊กจิ๊กเจ๊าะแจ๊ะ ก้อนหินเล็กใหญ่กลมๆ อุ๊ยนั่นขนมก็กลมด้วยแหละ หันดูเพื่อนอยู่บนหลังปากหวออ้าค้างตากลมด้วยแฮะ เอ๊ะมีกลมๆอีกไหม ตรงไหนตรงไหนช่วยนะช่วยแนะ ดูโน่นไม่กลมนี่นา สี่เหลี่ยมผืนผ้าหลังคาเยอะแยะ ประตูหน้าต่างข้างหน้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันอย่างแกะ สมุดกระเป๋าเหมือนกันกระจกบานนั้นสี่เหลี่ยมงามแงะ หนังสือสนุกภาพสวยก็สี่เหลี่ยมด้วยไม่เหมือนกันแฮะ สี่ด้านเท่ากันชัดๆ สี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่เลยใช่แหละ เอ๊ะ มีสี่เหลี่ยมอีกไหม ตรงไหนตรงไหนช่วยนะ ช่วยแนะ ดูนั่นบ้านเล็กบ้านใหญ่ หน้าจั่วทำไมเหมือนกันอย่างแกะ แหลมแหลมสามมุมสามเหลี่ยมไม่ใช่สี่เหลี่ยมหลังคาบ้านแฮะ โน่นไงไข่ไก่รีรี ดูไข่เป็ดซี ก็รีด้วยแหละ เอ๊ะ มีรีรีอีกไหม ตรงไหนตรงไหน ช่วยนะ ช่วยแนะ เกรงโกรงจะลงแล้วนะ วันนี้พอละ แล้วค่อยนัดแนะ ร่อนลงนิ่งนิ่งนิ่มนิ่ม ทุกตัวแย้มยิ้ม หูหูแห่แห่ พรุ่งนี้พบกันใหม่นะ ขอบใจนะจ๊ะ ตอเต่าเตาะแตะ
ถ้าอยู่ๆ กุ๋งกิ๋งมีกังหันงอกขึ้นมาบ้าง ก็คงจะบินเที่ยวทั่วฟ้าเหมือนเต่าต้วมเตี้ยมนั่นแหละค่ะ น่าสนุกขนาดนั้นจะพลาดได้ไง <laughs> สัปดาห์หน้า มาดูนิทานเรื่องใหม่ๆ ในรายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋ง จะมีนิทานเรื่องอะไรมาฝาก พลาดไม่ได้ มาเป็นเพื่อนกัน กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์ด้วยนะคะ อยากคุยกันต่อ ตามไปที่ Facebook กุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์ แล้วพบกันทุกวันศุกร์ทาง YouTube สำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ